สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบระยะเวลาการดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าสำหรับผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผ่านการยืนยันตัวตน eKYC เรียบร้อยผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกรายเพื่อขอรับสิทธิ์สนับสนุนค่าไฟฟ้า315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนต่อสิทธิ์กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้หากลงทะเบียนระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 8 เมษายน 2566 จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 2566 หากลงทะเบียนหลังวันที่ 9 เมษายน 2566 จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าในเดือนถัดไป สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าของ PEA สามารถลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ welfareregis.pea.co.th หรือสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่งโดยเตรียมโทรศัพท์มือถือบัตรประจำตัวประชาชนและใบแจ้งค่าไฟฟ้าหรือใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีเพื่อเป็นเอกสารประกอบการลงทะเบียนจึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนต่อสิทธิ์โดยบิลค่าไฟฟ้าจะแสดงยอดเป็น0 บาทซึ่งผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ต้องสำรองจ่ายกรณีใช้ไฟฟ้าเกิน315 บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์ในเดือนนั้นและผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมดหากใช้ไฟฟ้าไม่เกิน50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา3 เดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1129 PEA Contact Center ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงจะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้าจากมาตรการผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา3 เดือนจะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีตามโครงสร้างค่าไฟฟ้า ผู้ใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าเกิน50 หน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน315 บาทจะได้รับสนับสนุนค่าไฟฟ้าวงเงิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนภายใต้มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีการใช้ไฟฟ้าเกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมด โดยผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการที่ผ่านคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 จะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคนโดยกำหนดสิทธิ์1ครัวเรือนต่อ1สิทธิ์ต่อ1รหัสประจำบ้านสามารถลงทะเบียนได้ที่ megagate1.mea.or.th Welfare Regis ตั้งแต่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ซึ่งจะได้รับสิทธิ์เดือนแรกคือใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนเมษายน 2566 บิลค่าไฟฟ้าจะแสดงยอดเป็นเงิน0 บาทสำหรับผู้ลงทะเบียนสำเร็จภายในวันที่ 8 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ทั้งนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนภายหลังวันและเวลาดังกล่าวจะต้องลงทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 8 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนจะสามารถได้รับสิทธิ์สำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนนั้นๆแต่หากลงทะเบียนหลังจากวันที่ 8 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนจะสามารถได้รับสิทธิ์สำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนถัดไป